สวัสดีค่ะ พบกับรายการไวไวอร่อยคู่ครัวกับดิฉันแวโซเหมือนเคยเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ไวไวก็มีเมนูเด็ดๆอร่อยๆมาฝากอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเมนูที่เรานำมาฝากก็มีชื่อว่าราดหน้าไวไวเบคอนบรอกโคลีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มาลงมือทำกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็นำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆรสหมูสับนะคะ ไปลวกในน้ำเดือดก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาพักทิ้งไว้นะคะ ที่เราเลือกใช้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆเนี่ยนะคะ เพราะว่าเส้นของเขานะคะเหนียวนุ่มนะคะ ไม่อืดแล้วก็ใช้เวลาในการลวกไม่นานนะคะ แค่สามนาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาทำน้ำราดหน้ากันดีกว่านะคะ ใส่ กระเทียมสับลงไป เสร็จแล้วก็นำเบคอนใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่น้ำซุปก่อนดีกว่าเนอะ นำบรอกโคลีนะคะใส่ลงไปนะคะแล้วก็รอให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะบรอกโคลีเริ่มสุกแล้วเนี่ยเราก็นำเต้าเจี้ยวที่เตรียมไว้นะคะใส่ลงไป ก็คนให้เข้ากัน ก็นำเครื่องปรุงรสนะคะที่มีมาพร้อมกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสหมูสับเนี่ยนะคะใส่ลงไปเลย กลิ่นหอมน่ารับประทานจริงๆนะคะแล้วก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน พอน้ำเดือดนะคะเราก็ใส่แป้งมันลงไปค่อยๆใส่แป้งมันนะคะเพราะถ้าใส่เยอะไปเลยทีเดียวเดี๋ยวจะเหนียวเกินนะคะ นี่ค่ะเหนียวหนืดเสร็จเรียบร้อยแล้วแค่นี้เองค่ะแล้วเราก็นำมาราดใส่เส้น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆรสหมูสับที่เราเตรียมเอาไว้ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะราดหน้าไวๆเบคอนบรอกโคลี นอกจากผลิตภัณฑ์ไวๆนะคะจะมีเมนูเด็ดๆอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะเขาก็ยังมีโชคมามอบให้กับคุณผู้ชมอีกด้วยนะคะเพียงแค่นำซองเปล่าของผลิตภัณฑ์ไวๆนะคะไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆนะคะทุกรสชาติเลยนะคะหรือว่าเส้นหมี่อบแห้งไวๆนะคะผงปรุงสำเร็จตารสเด็ดนะคะเขียนเมนูโปรดของคุณผู้ชมมานะคะที่ทำจากผลิตภัณฑ์ไวๆนะคะหรือว่ารสเด็ดนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะแล้วก็ส่งมาในรายการไวๆอร่อยคู่ครัวนะคะชื่อที่อยู่นามสกุลนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะแค่นี้แหละค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นผู้โชคดีได้รับของรางวัลจากรายการไปนะคะวันนี้รายการไวๆอร่อยคู่ครัวกับดิฉันแวโซเวลาหมดลงแล้วขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ